รอบที่แล้วยังพี่ยังไม่ได้พี่อัพโหลดไปแล้วเนี่ย
เริ่ม คู่ต่อไปนะครับ ว้าวุ่น FC กับตังตัง เอ้ยลองครับไปเล่นไป เฮ้ยระวังอึ๊บ เปิดเข้าโอ้โหโดนสกัดออกอยู่ ทันไหมไม่ทัน อาวุธทุ่มเร็วทันทีแต่ว่าติดตังตังอยู่ลองขาครับลองขากันไปเล่นไป แหวกสองแหวกสาม ตั้งกันใหม่เลยทีนี้ อยู่ที่ตรงกลาง เอาจ่ายพลาดแต่ว่าจับบอลไม่ดีบอลแรกยังไม่สวยครับบอลอยู่ที่อั้นครับว้าวุ่นได้บอล เปิดออกทางขวา จะยิงเองโอ้โห ติดยิงนิดนึงไงนิดเดียว เปิดทุ่มเร็วทันที แต่ว่าคืนไม่สวยครับโดนโต้กลับว้าวุ่นได้บอลยิงซ้าย โกจำเป็นซะด้วยครับตรงนี้ เล่นเร็วอีกแล้ว บอลอยู่กลางสนามจะแหวกไม่ได้ครับยังอยู่ไอ้ว้าวุ่นได้โต้กลับเอาติดขานิดนึงติดขายังอยู่ครับ เปิดเดินขวาเอาจับบอลไม่ได้เรียบร้อย ยังไม่ได้วอลครับเครื่องไม่ร้อน โอ้โหโดนเกือบโดนตัด เปิดติดอีกแล้วตังตังเปิดยาวทันทีจับไม่อยู่ปล่อยออกหลัง อาวุธในบอลครับ โอ้โหโอ้โหเอายังอยู่ที่ระวังหัวกันด้วยระวังขายกขาสุดไปเล่นครับเล่นไป โอ้ออกข้าง ปึ๊บ เบิ้ลกลับไป โยนข้าม ออกไปแล้วเรียบร้อย บอลอยู่ที่ตังๆครับให้เจ้าของเป็นคนเปิดเองเปิดโยนยาวถึงด้วยจะจับบอลแรกไม่ดีอีกแล้ว บอลที่ FC ลงขาครับลงขากันเปิดติดบล็อกออกข้าง ทุ่มไกลออกให้ตรงกลางอันในบอล ออกซ้ายยิงเองเลยโอ้โห ไม่ปั่นครับตรงนี้ ลองครับลองขากันขอโทษกันขอโทษกันเดี๋ยว นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไร เล่นได้เลย เบิ้ลอีกทีนึงติด ว้าวุ่นว้าวุ่นเปิดเร็วไม่ผ่าน เปิดออกซ้ายออกแล้วระวังครับระวังกันยิงไกล กดไม่ลงข้ามคาน ปึ๊บโอ้โหสวย อาวุธเปิดออกซ้ายบอลอยู่ที่ตรงกลางครับตรงนี้ แต่ว่าจะจับบอลแรกไม่ดูไม่ดีอาวุธโดนตัดกลับมาแต่ว่าเอ้ยโหยังได้อยู่ครับลูกมันสปินระวังขากันระวังขากันโอ้เยี่ยมครับเอาอย่านะโอ้โหไม่ออกแล้วครับเกือบแล้ว โอ้โห เปิดเร็วทันทีวาวุธในบอลจับบอลอยู่ยิงไกล เล่นเร็วทันทีเลยตัง เปิดโอ้โหจะเล่นเร็วออกข้างไปแล้ว มีเวลาอีก7 นาทีครับเยอะเลย ลองขานะครับลองขากัน จะพลิกเองจะพลิกไปเองดึงสองดึงสาม เห็นไหม เรียบร้อยใครเอาน้ำไปหมดแล้วแพ็คนึง หยิบกันมั่วแล้วนะใช่ไหมป่ะไม่ใช่อีก ใครหยิบน้ำไปเกินครับเนี่ย เอานี่ก็ได้ ที่ผมบอกให้ตัวแทนหยิบน้ำไปเห็นไหมล่ะมันหายไปเห็นไหม เอ้ยโอ้โห ระวังขากันครับเล่นไหม ยังอยู่ยังอยู่ออกข้างไหมเรียบร้อย ตังได้บอลครับ ทุ่มใกล้ๆออกอีกทีนึง โอ้โหเพื่อนไม่รู้กันครับ ออกตัวไม่ทันไปแล้ว บอลอยู่ที่ ว้าวุ่นครับ เปิดออกขวาแต่ไม่ผ่านโดนตังตังตัดกลับมา เอ้ยโอ้โหเกือบแล้วนิดเดียว โยกข้ามมาทางซ้ายไม่ผ่านโดนว้าวุ่นเคลียร์ไว้ก่อนแต่ว่ามันกลับมาดีครับ เอาเอ็มไง โอ้โห โอกาสสวยด้วยนิดเดียว อีกประมาณ5 นาทีครับเวลามีเวลายัง 0-0 อยู่เลย ลงครับวางขากัน ได้ไหม อยู่ที่ตังๆเปิดเร็วออกขวาแต่ว่าโดนว้าวุ่นยังประกบติดอยู่ลากเองริมเส้นโดนบล็อกออกไป โยนข้ามมาได้ไหมได้อยู่ครับ หัวหน้าทีมทีมนี้มาโคตรช้าเลย <laughs> โอ้โหดีนะไม่ได้เล่นในกรอบ ออกขวา ยังไงยิงเองติดบล็อก ขาแทบหลุด คู่ต่อไปครับทีมหมูดำครับเตรียมตัวเลยครับกับทีม เลื่อนเปิดครับโอ้โหทีมอะไรวะเนี่ยเลื่อนเปิด เลื่อนเปิดเลื่อนเปิด เป็นลูกชายของปื๊ดขนส่งครับเลื่อนเปิด ทีมพี่เอตั้งมา คิดทีมชื่อทีมตั้งนานชื่อเลื่อนเปิด ออกสวยด้วยโอ้โหจับบอลแรกมาดูระวังครับฟาวครับฟาวฟาวฟาวอย่าไปขวางครับระวังระวังระวังเจ็บด้วย โดนมือ วันนี้เกือบจะหาทีมไม่ครบ5ทีมแล้วเนี่ย ดีที่ยองครับลองเจ็บลองเจ็บไป เกือบจะหาทีมไม่ครบนะวันนี้ ดีที่ มีสมาชิกอ้าวระวังครับระวังระวัง มีสมาชิกว่างพอดีเลยก็ทักมาพอดีเลยที่จริง อยากให้ทักมาเร็วๆหน่อยเพราะว่าเราจะได้เตรียมทีมทันอย่างทีมพี่บอลเนี่ยทักมาวันสุดท้ายเลย เลยต้องมารวมกับฟ้าเหลืองอันนี้อาจจะเยอะไปหน่อยนะวันนี้ ไปครับเล่นไปปึ๊บติดวาวุ่น ออกตรงกลางอันได้บอลอยู่นะโอ้โหจับไม่ดี วิ่งไม่ทันครับ อีกไม่ถึง2 นาทีแล้ว ลากเองแลกแหวกสองลงครับเอาแต่มัน โอ้โหโกช่วยเซฟไปได้ คุกคิกคุกคิกไปเข้าขาทางตันตันด้วย โยกเข้ามาโอ้โห เอาเคลียร์ไม่โดนลองครับลองกันลองกัน ตรงกลาง ลองครับลองกันครับตึ๊บไอ้เล่นไป4-2แหวกโอ้โหจับไม่อยู่อีกแล้ว เปิดออกเร็วทันทีอีก1 นาที ออกซ้าย ไม่ผ่านโดนบล็อกอยู่ที่ว้าวุ่น 2-1 แล้ว ยังไง โอ้โห ตัวอย่างเงี้ยไม่เหลือครับแหมสุดยอด1-0ไม่ไหวไม่ไหวครับโดนโต้กลับอย่างนั้น เล่นเร็วนาทีแล้วครับไม่รอแล้วเล่นเร็วแล้วเล่นเร็วแล้ว ยิงเอง รีบครับเลยออก ข้ามคาน อีก30 วิ เตะที่ประตูเลยครับ เล่นแล้ว ลองหานะครับลองหากันสวย เปิดโยนเคลียร์ไปเลยโอ้โห เอาพลาดอันได้บอล2-2 2-2จ่ายยังไง3-2ไม่ยิงเองด้วย โอ้โห ลูกสุดท้ายครับผมลูกสุดท้าย เล่นเร็วทันทีเลยครับลองขานะครับห้ามเตะออกนะครับ เอาแล้วอยู่ตรงกลางตังตังเอาบอลบุกเสมอคืนได้ไหมลองขากัน โอ้โหไม่ยังไงลองขากัน ยกข้ามขวาไปนุ้น โอ้โห หมดแรงเอาแล้วโต้กลับอีกแล้ว3-1ไม่ไหวครับ จะแหวกเองไม่ได้ โอ้โหยังได้อยู่แงะมาสวยด้วยเปิดออก โกรับได้แหม เล่นเร็วทันที ไม่ทันแล้วไม่มีเวลาแล้ว ยังไม่ออกครับยังไม่ออกห้ามเตะออกนะครับแต่ออกเล่นอีกเกมนึงครับอีกลูกนึงครับ เอาอีกแล้วไปครับเล่นเลยลุกเร็ว อยากชัด ยกข้ามสวย หมดแรงแล้วระวังครับระวังกันขอโทษเดี๋ยว ขอเพื่อนก่อน ดูเพื่อนมันจังหวะลงขาเหยียบพอดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เอาเล่นเร็ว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  ไม่ล้อม ออกขวาอีกทีนึงขวาวุ่นโดยที่ เอาแชมป์ส่งกลับหลัง ยกข้ามไปเลย โอเคโอเคไม่เป็นไรครับครบเวลานานแล้วไม่เป็นไรครับ ไปครับคู่ต่อไป สีดำลงแล้วสีดำ สีเหลืองลงเลยสีเหลือง พยายามจะเตะออกนะครับ สีเหลืองลงเลยครับสีเหลืองสีดำลงเลย